ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะสำหรับ เอฟ ซี ในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผม กลับมาพบกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อครับผมเนาะกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง ครับผมกับก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดมักในแนวทางจุดเลขธูปนะครับก็แคปหน้าจอไปพิจารณานะครับเนาะถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับพี่น้องก็ ในงวดที่แล้วนะครับบ่ลองก็ว่าว่าถ้าเกิดบ่มาบ่ลองสิบ่จุดนะครับแต่บังเอิญเพิ่นก็ไป ไปออกในแนวแนวทางชุดเลขหกตัวนะครับพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบางคนเพิ่นก็ส่งข้อความ Messenger มาบอกบ่ลองว่าเพิ่นได้แนวทางสองห้านะครับพี่น้องว่าธูปดอกแรกนะครับบ่ลองจุดได้ น่าจะห้าศูนย์สองนะครับเนาะนะครับเพิ่นก็ เพิ่นก็จับคู่เอานะครับเนาะเพิ่นก็ถูกสองห้านะครับเนาะส่วนธูปที่สองนะครับบ่ลองจุดได้แปดศูนย์เก้านะครับพี่น้องก็คือบ่ลองเอาคู่กันนะครับพี่น้องผิดแต้มเดียวนะครับเนาะก็ห้าแปดเนาะถ้าว่าคิดง่ายๆกันในห้าแปด เพิ่นก็ออกห้าไอ้เก้าห้านะครับเนาะ ส่วนไอ้สามตัวก็แปดศูนย์หกเนาะธูปที่สองนะครับพี่น้องก็ผิด ผิดแต้มเดียวพี่น้องออกหกเก้านะครับกับแปดหกหกแปดนะครับพี่น้องเฉียดแต้มเดียวนะครับผม ครับกะเดี๋ยววันนี้กะ บ่ลองกะมาขอพรปี่เซียะนะครับและกะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะก็ขอในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ นี่ครับบ่ลองก็เดี๋ยวรอรุ่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้อง คือบ่มีตัวเลขแล้วครับพี่น้องปกติ ปกตินี่ลงไป ลงไปเกือบครึ่งแล้วสิมีตัวเลขนะครับเนาะวันนี้คือบ่มีตัวเลข โอ้มีตัวเลขออกมาแล้วครับแต่ว่าเป็นลางๆนะครับผม น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องบ่บ่ชัดนะครับ แต่เป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวเลขนะครับผมแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง กะบ่ลองก็ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่ลองนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่ลองนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางนะครับ กะสำหรับเดือนใหม่นะครับพี่น้องเดือนสิงหาคมนะงวดแรกเนาะกะ ก็ถือว่าปังอยู่นะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าปังนะครับบ่ลองก็ลงไป ถ้าบ่รวมบ่รวมเลขธูปนะครับบ่ลองลงไปสามคลิปนะครับเนาะสามคลิปก็คือสามสูตรสูตรหนึ่งสูตรเม็ดเดียวนะครับเนาะแล้วก็สูตรคัดสามตัวเด่นนะครับแล้วก็สูตรสองเม็ดนะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะก็มักแนวทางสูตรใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ บางเทื่อแนวทางกับสามสูตรเนี่ยบางเทื่อก็ตรงกันนะครับบางเทื่อก็บ่ตรงกันนะครับพี่น้อง นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เออพี่น้องเลขธูป เลขธูปงวดนี้นะครับดอกนี้ บ่ลองไปบูชามาใหม่นะครับก็บ่ค่อยซัดไปเลยนะครับแต่ แต่เลขดอกเลขแรกนะครับพี่น้องเลขเจ็ดนะครับผมเนาะ ก็ผู้ใดเห็นพอลางๆนะบ่ครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวท้ายๆนะครับบ่ลองที่ซูมให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะ เป็นเลขเจ็ดนะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่ลองเลยเด้อครับผมเนาะ กะ หนึ่ง หนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์ก็คือแรงใจนะครับพี่น้องกะ บ่ลองก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับเฮ็ดคลิปแบบ หาแนวทางเด็ดๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมเนาะนะครับ กะช่วงนี้บ่ลองกะ นะครับผมกะ มาแล้วครับมารุ่นตัวที่สองเลยนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องงวดนี้บ่เพิ่นบ่ซัดนะครับในแนวทางเลขธูปเนาะ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เลขอย่างเนาะครับพี่น้องเพิ่นบ่ซัดอหลีครับงวดนี้พี่น้องเอ้ย แต่แต่ตัวแรกครับเป็นเลข เป็นเลขเจ็ดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ ตัวที่สองบ่แน่ใจนะครับผม รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ขอเด้อปี่เซียะเนาะในงวดนี้ขอเด้อครับบ่ สามตัวกับสองตัวเด้อครับเนาะ ก็อยากได้สามตัวตรงๆเลยแหละครับปี่เซียะเอ้ยนะครับ ช่วย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ให้ มีโชคมีลาภกันเด้อครับผมเนาะ เจ็ดสามนะครับพี่น้องนะครับเจ็ดสามนะครับผม เลขสามนะครับว่าน่าเป็นเลขแปดเนาะ เอาผู้ใดตาดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่ลองที่ซูมให้เบิ่งอยู่นะครับท้ายๆนะครับเนาะแปลกนะครับงวดนี้เลขธูปเพิ่นเพิ่นบ่ซัดนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ซัดนะครับเดี๋ยวบ่ลองที่ซูมให้เบิ่งอยู่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง กับบ่ลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็บ่อยากให้งมงายกันนะครับพี่น้อง บ่อยากให้งมงายกันนะครับเพราะว่า เลขธูปก็ ไผจุดก็ได้ครับแต่ว่าเฮาก็ขอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮานับถือนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่าเฮามา มาเป็นแนวทางนะครับให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับได้รับชมนะครับเนาะ บางท่านเพิ่นอาจสิบ่ชอบแนวทางเลขธูปเพิ่นก็มักเป็นแนวทางเลขสูตรนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะมักไผมักมันนะครับ เจ็ดสามนะครับพี่น้องเจ็ดสามแต่ว่า ขอโทษขออภัยหลายนะครับพี่น้องบ่ชัดนะครับผมเนาะเดี๋ยวบ่ลองบ่ลองเบิ่งกันเจ็ดสามนะครับ เดี๋ยวรุ่นตัวที่สามนะครับผมเดี๋ยวบ่ลองจะขยายให้รับชมอยู่นะครับเนาะ บ่เป็นเลขศูนย์ก็เป็นเลขเก้านะครับ พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง เลขธูปในงวดนี้นะครับบ่ลองบูชามากับบ่ค่อยซัดไปเลยนะครับพี่น้องบ่ซัดเลยนี่แหละ ก่อนออกไปนะครับกายบ่ลองก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่ลองให้เด้อครับพี่น้องเนาะ ครับแฮงกดไลค์กดแชร์นะครับหลายส่ำใดก็ บ่ลองก็มีกำลังใจนะครับ เจ็ดสามแปดนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวบ่ลองสิซูมให้เบิ่งนะครับผม นะครับเห็นกันอยู่บ่เนาะ นะครับผมมันอยากอยากมัวเนาะคือว่าล่ะครับ นะครับ นี่ครับตรงกลางคล้ายๆเลขแปดอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเลขสามนะครับที่ว่าลองเบิ่งนะครับ เป็นเลขสามนะครับเจ็ดสามแปดนะครับผม นะครับเจ็ดสามแปดนะครับพี่น้อง นะครับผมครับพี่น้องก็ก่อนออกไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่ลองก็ขอฝากกำลังใจนี่เด้อครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้บ่ลองนี่เด้อครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาล ลาวเด้อครับผมเนาะ ครับผมกับสวัสดีครับ